สบายดีเนาะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุดChannel นะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มาพบกับพ่อกับพุดใจเก่าเช่นเดิมนะทุกคนอ่าคลิปนี้ก็อาจจะเบิ่งแบบว่าแปลกๆกันเนาะทุกคนเพราะว่าอ้ายพุดก็ไปยืดผมมาเนาะทุกคนเลยยังบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดทรงผมหยังเนาะทุกคนเพราะว่ามัดก็ยังมัดบ่ได้เนาะจะน้อยผมหักเนาะทุกคน คลิปนี้อ้ายพุดก็จะพาทุกคนมา reaction อีกแล้วเนาะทุกคนต้อนรับเดือนใหม่เนาะทุกคนเดือนธันวาเดือนสุดท้ายของปีเนาะทุกคนเดือนสิบสองนั่นเองนะทุกคนอีกบ่เดือนก็จะเคาท์ดาวน์เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาหาเพลงไปเปิดเคาท์ดาวน์กันเนาะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมา reaction เพลงคนจังไฮนะทุกคนโอ้โหบอกได้เลยว่าเพลงนี้สามารถแบบว่าเปิดโอ้ยนางกินเบียร์เคาท์ดาวน์ได้เลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังกันเนาะทุกคนว่าจะ dance จะมันกันแนวใดเนาะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังกันเลยโอเคคนจังไฮโอ้โหเปิดแรกมาเป็นจังไดเนาะเสพสดไปเลยโอ้โหจังหวะแรกคือแบบมั่นแล้ว
อู้อู้อู้ฝากแชร์รูปโปรไฟล์ของคนหลายใจแน่เด้อเหตุการณ์ที่พบเจอที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องราวน้ำตาอยากเตือนคนมาลุ่นถ้าบ่อยากใจมุนคือกันให้ยาเก็บความหักอันมีค่าอย่าเสี่ยงอย่าสากับคนพันนั้นรู้ตัวเองอีกทีว่าแฟนมีไหมเพิ่นก็ไปดงดงแบบบ่เลี้ยวหลังเอาความดีเขาว่าที่ฮักให้จีรังหักยังขาดไปเอาบ่อยู่
เออ อ๋อเสียงละมวนได้ โอ้โห คนหลายใจกันสิล่ะ โย่
โปรดระวังคนจังไฮที่บ่มีใจหักไผจริงจัง
ระวังคนจังไห้เออ
หลอกให้เสือว่าไอ้ก็หักแต่ยัง
ระวังเด้อเขาดาวนี่ระวังคนจังไห้
แอบหักหลังคนที่ยังภักดี
เด้หันเด้
โปรดระวังบังกันดีๆนะคนจังไฮทำท่าว่าเพิ่นหักหลายแต่บ่มีใจหักไผอีหลีหักซ้ำได้ไอ้ก็ไปอยู่ดีฝากแค่นี้โปรดระวังคนจังไฮฝากแชร์กันหลายๆอย่าให้ไปทำร้ายผู้ใดได้อีกหนั ตาแบบนี้ให้หลีก หลีกให้ไกลอย่าไปหัวซา
หน้าบ่หล่อแต่ก็สายเปย์เด้
อยากเตือนคนมารุ่นถ้าบ่อยากใจมุนคือกันให้ยา เก็บความหักอันมีค่าอย่าเสี่ยงอย่าสากับคนพันนั้น รู้ตัวเองอีกทีว่าแฟนมีไหมเพิ่นก็ไปดงดงแบบบ่เลี้ยวหลัง เอาความดีเขาว่าผูกฮักให้จีร
โอ้โหแบบว่าเราเซ็กซี่
ัง หักยังขาดไป
ชุดเขียว
เอาไว้อยู่ โปรดระวังคนจังไฮที่บ่มีใจหักไผจริงจังหลอกให้เสือว่าไอ้ก็หักไอ้ยัง แอบหักหลังคนที่ยังภักดีโปรดระวังบังกันดีๆแน่คนจังไฮทำท่าว่าเพิ่นหักหลายแต่บ่มีใจหักไผอีหลี
แบบว่าเปิดเปิดแบบว่าถึงแบบว่าบแดนซ์มาแล้วแบบว่า
หักซ้ำได
ยังยังแบ้บว่าส่งเขาเราแบบ
ไอ้ก็ไปอยู่ดี
ซึมอ่ะในโยกนะเล็กๆน้อยๆนะ
ฝากแค่นี้ โปรดระวังคนจังไฮ รู้ตัวเองอีกทีว่าแฟนมีไหมเพิ่นก็ไปดงดงแบบบ่เลี้ยวหลัง
โอ้ หุ่นเราคือแบบเฟี้ยวมาก
เอาความดีเขาว่าผูกฮักให้จีรังหักยังขาดไป เอาบ่อยู่ โปรดระวังคนจังไฮที่บ่มีใจหักไผจริงจังหลอกให้เสือว่าไอ้ก็หักไอ้ยังแอบหักหลังคนที่ยังภักดีโปรดระวังบังกันดีๆแน่คนจังไฮทำท่าว่าเพิ่นหักหลายแต่บ่มีใจหักไผอีหลีหักซ้ำได้ไอ้ก็ไปอยู่ดี ฝากแค่นี้ โปรดระวังคนจังไฮที่บ่มีใจหักไผจริงจังหลอกให้เสือว่าไอ้ก็หักไอ้ยัง แอบหักหลังคนที่ยังภักดีโปรดระวังเบิ่งกันดีๆนะคนจังไฮทำท่าว่าเพิ่นหักหลายแต่บ่มีใจหักไผอีหลี
โอ้โหนั่นแหละร้ายใจมาศาสนาพลแล้วอ่ะ
หักซ้ำได้ไอ้ก็ไปอยู่ดี ฝากแค่นี้ โปรดระวังคนจังไฮ ไฟไหม้
เออ ก็จบเลยเนาะทุกคนเป็นได้ครับโปรดระวังคนจังไฮเนาะทุกคนเออ ระวังเด้อคนจังไฮระวังไพ่ใหม่เด้ <laughs> เนาะทุกคนก็จบเลยเนาะทุกคนเป็นได้ได้อ่าก็พอได้ม่วนเนาะทุกคนก็จบเลยเนาะทุกคนครับคลิปนี้อ่ะฝากไว้เด้อเคาท์ดาวน์นี่อย่าลืมเอาไปเปิดไปเบิ่งไปฟังกันเนาะทุกคนเออก็ม่วนเนาะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์เพื่อเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่พุดอัพลงเนาะใครพุด reaction เพลงใดคอมเมนต์มาเนาะทุกคนเดี๋ยวพุดจัดให้กันเลยนะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย